หลายคนคิดว่ากล่อง AIS Playbox ทำได้แค่ดูทีวี หรือดูหนังจากแอปพลิเคชัน แต่มีน้อยคนครับที่จะรู้ว่ามันสามารถดูหนังจาก USB ได้ และนี่เป็นความลับที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ ในคลิปนี้ผมจะสอนวิธีการทำให้มันคุ้มค่าที่สุด ไปดูวิธีการกันเลยครับ เริ่มต้นให้เราใช้รีโมทเลื่อนไปตรงคำว่าแอปพลิเคชัน จากนั้นเลื่อนลงไปจนสุด แล้วไปที่ Play Store ให้เราเลือกหาแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า วี แอล ซี for Android ตัวแอปพลิเคชันจะเป็นสีส้มอันนี้นะครับ กดเข้าไปเลย แล้วก็เลือกติดตั้ง ตอนที่แอปพลิเคชันเปิดขึ้นมาเราจะต้องไปตั้งค่าบางอย่างนะครับ ซึ่งในหัวข้อนี้ให้เราเลือกหัวข้อที่สอง Access to Standard Media ตรงนี้ให้กดอนุญาตนะครับสำหรับให้ วี แอล ซี เข้าถึงไฟล์เพลง และไฟล์เสียงในอุปกรณ์นี้ และอนุญาตครั้งที่สอง เพื่อให้ วี แอล ซี เข้าถึงรูปภาพและวิดีโอในอุปกรณ์นี้ จากนั้นให้กดปุ่ม Back บนรีโมท และก่อนที่เราจะกดปุ่ม Start ให้เอา USB มาเสียบที่กล่อง AIS Playbox และตรงนี้ให้ตอบใช่ครับ ตรงนี้ตัวแอปพลิเคชันจะสแกนหาไฟล์ใน USB รอสักพักหนึ่งตัวแอปพลิเคชันจะสามารถค้นหาไฟล์วิดีโอที่สามารถเล่นได้ ซึ่งตรงนี้แอปพลิเคชันสามารถรองรับได้หลายนามสกุลไฟล์นะครับ จากนั้นให้เราทดสอบเล่นบางไฟล์ และเข้าไปตั้งค่าเสียงกับซับไตเติลของหนังแต่ละเรื่องนะครับ วิธีตั้งค่าเสียงระบบ ห้าจุดหนึ่ง ซึ่งเราสามารถที่จะส่งเสียงต่อออกไปยังเครื่องเสียง เอ วี อาร์ โดยใช้เมนู Output เสียงดิจิตอลซึ่งตรงนี้ผมจะต่อสาย เอช ดี เอ็ม ไอ เข้าไปยังเครื่องเสียง เอ วี อาร์ นะครับ และสถานะที่เครื่องเสียงในตัวอย่างจะแสดงถึงการถอดรหัส Dolby Digital ระบบ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ซึ่งจะมีสัญลักษณ์ ห้าจุดหนึ่ง ปรากฏ ตอนนี้เราจะได้ยินเสียงลำโพงออกทุกตัวในระบบ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ส่วนการเลือกภาษาของเสียงและซับไตเติลให้เรากดรีโมทไปทางด้านซ้าย เราสามารถเลือกเสียง Soundtrack หรือเสียงภาษาไทยในระบบ ห้าจุดหนึ่ง ได้นะครับ และส่วนเมนูด้านขวาตรงนี้เป็นซับไตเติลสามารถที่จะเลือกเป็นภาษาไทยได้หลายแบบ เท่านี้คุณก็สามารถเพลิดเพลินกับหนังที่อยู่ใน USB ได้แล้วนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับคุณผู้ชม วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ